ค่ะอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่จะพาคุณณัตยานะคะรวมไปถึงคุณผู้ชมค่ะสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะกิจกรรมเดินวิ่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพนะคะแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งป้องกันอัมพาตครั้งที่
ค่ะ
9 ค่ะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะขอเชิญชวนค่ะร่วมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติระยะทาง 5 กิโลเมตรนะคะในเช้าของวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม 2566 ค่ะณ สวนสาธารณะบึงขุนทะเลอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะสำหรับผู้ที่สนใจค่ะสามารถสมัครเข้าร่วมได้จนถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2566 ค่าสมัคร 360 บาท สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่านะคะมาร่วมสร้างกุศลเดินวิ่งได้กุศลได้สุขภาพรายได้นะคะก็สามารถช่วยเหลือรักษาผู้ป่วยและก็ค่าสมัครก็สามารถลดหย่อนภาษีได้ด้วยเช่นกันค่ะใครที่อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็สามารถสมัครกันได้จนถึงวันที่ 15 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะ
ใช่ค่ะก็เป็นกิจกรรมดีๆที่นอกจากจะรักในเรื่องของสุขภาพดูแลสุขภาพแล้วก็ยังเป็นการส่งต่อเรื่องราวดีๆแล้วก็ทำบุญให้กับหลายๆคนที่เขาเรียกว่าต้องการในเรื่องของการรักษากันอยู่ด้วยเพราะว่าเป็นในเรื่องของการป้องกันอัมพาตนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ